กฎแห่งกรรม เรื่อง ทานน้ำใจ การเจริญกรรมฐาน คำบรรยายโดยพระครูภาวนาวิสุทธิ์ การที่เราจะได้มาบำเพ็ญทาน โดยเสียสละเวลาเสียสละกิจการงานของท่านมาบำเพ็ญกุศล ในวันธรรมสวนะนี้เป็นทานอันสำคัญที่ทำได้ยากยิ่ง ทานอันนี้ไม่มีใครทราบมากนัก เพราะไม่มีใครตัดปริโภทได้ ไม่มีใครตัดกังวลได้ จึงมาไม่ได้อ้างว่าที่บ้านยุ่ง เลยเสียสละทานนี้ไม่ได้ จึงหมดโอกาสที่จะมาสร้างความดีให้กับตัวเอง บางคนบอกว่ารอให้รวยแล้ว จึงจะมาปฏิบัติเพื่อสร้างความดี ท่านจะรอรวยเมื่อไหร่ สร้างความดีนะรวยแน่ๆอยู่แล้ว สร้างกุศลเจริญกรรมฐาน รวยแน่ๆรวยทรัพย์รวยคุณสมบัติรวยชื่อเสียงรวยความรัก มีแต่ความเมตตาปราณีกันเมตตาอุปถัมภ์โลก ให้โลกอยู่เย็นเป็นสุข คนส่วนมากจะเสียสละทานข้อนี้ไม่ได้ เข้าใจในเรื่องทานที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ผิดเพี้ยนบ้าง เข้าใจว่าทานคือเอาสตางค์ออกมาแล้วทำบุญ เอาสตางค์ใส่บาตรพระแล้วได้บุญนั่นเป็นทาน ประเภทนี้ข้อนี้โปรดฟังแล้วจงนำไปคิดกัน ไม่มีใครคิดเรื่องแบบนี้ได้ง่ายๆ จะเข้าวัดก็ผัดวันประกันพรุ่งทั้งนั้น อาตมาเคยบอกว่า โยมมาเถอะนะตัดกังวลมาเจริญกรรมฐานสัก7 วัน 15 วัน โอ้ยไม่มีเวลาหรอกท่าน สร้างความดีไม่มีเวลานั่นคือคำพูดของเขา แต่สร้างความชั่วมีเวลามากมายอย่างเช่นสร้างหนี้สินสร้างหนี้บุญคุณมีมากอยู่แล้ว แต่จะใช้หนี้ไม่มีเวลาเลยกระนั้นหรือ การมาเจริญกรรมฐานเป็นการใช้หนี้กรรม ที่เราได้กระทำไว้เมื่อชาติก่อนๆเป็นการอโหสิกรรมและเป็นการใช้บุญคุณคนตั้งแต่ครั้งอดีตมา จะรำลึกถึงบุปการีได้จะนึกถึงบุญคุณคนขึ้นมาได้ นี่ข้อนี้อย่าผัดวันประกันพรุ่ง นับว่าท่านที่มาเป็นความโชคดีของท่าน โชคดีอย่างไรหรือโชคดีที่ท่านเสียสละทางบ้านมาได้ตัดปริโภทกังวล ไม่ต้องห่วงลูกห่วงหลานห่วงครอบครัวแต่ประการใด นี่แหละ ช่วยตัวเองแล้วช่วยตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว ในข้อแรกได้มีทานน้ำใจ คือเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง อยู่ที่บ้านก็ต้องประกอบอาชีพการงาน แต่เอาเวลาประกอบอาชีพการงานได้เงินได้ทอง ทรัพย์ภายนอกเท่านั้น เอามาเป็นทรัพย์ภายใน เสียสละมาสร้างบุญสร้างกุศลเป็นประเภทหนึ่ง เป็นการหาที่พึ่งให้แก่ตัวเอง หากุศลให้แก่ตัวตน นี่แหละบุญประเภทที่หนึ่ง เป็นทานน้ำใจ ทานสำหรับผู้มีบุญวาสนาเท่านั้น บุคคลที่ไร้บุญขาดวาสนาจะมาไม่ได้แน่ๆ จะทิ้งบ้านมาไม่ได้ ตัดปริโภทกังวลไม่ได้ มีแต่วุ่นวายในบ้านของตัวตนเอง แก้ปัญหาไม่ได้ คนที่อาภัพวาสนา คนอับเฉาอับจน จึงมาสร้างกุศลกับเขาไม่ได้ คนที่มาสร้างบุญกุศล มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นการสร้างตัวเอง เป็นการพึ่งตัวเอง และเป็นการช่วยเหลือจิตใจตนเองให้เกิดผลงอกงามไพบูลย์ ทำให้จิตชื่นบาน ทำให้จิตใจหันษาในกุศลบุญของตนนี่แหละ ท่านสาธุชน วันนี้โชคดีของท่านเป็นวันของท่านแล้ว วันพรุ่งนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นของท่านหรือเปล่า ท่านอาจจะเป็นอย่างอื่นไปก็ได้ เดือนนี้เป็นของท่านแล้ว เดือนหน้าก็มิใช่ก็ได้ ปีหน้าเป็นปีของท่านแล้ว ปีหน้าก็อาจไม่ใช่ก็ได้ ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะทำให้เราได้นะ เรื่องบุญเรื่องวาสนานี้ พ่อแม่ก็ช่วยเราได้เท่านี้เอง จะช่วยเอาบุญมายัดเยียดให้ก็คงไม่ได้ เพราะพ่อแม่ก็อยากให้ลูกมีความสุข แต่ลูกมีความทุกข์ไหนเลย พ่อแม่จะช่วยลูกให้ถึงเหตุดับทุกข์ได้ ให้เกิดความสุขได้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องช่วยตัวเอง ช่วยตัวเองทำอย่างไร ช่วยตัวเองก็มาเจริญกุศลสร้างบุญไว้ในจิตใจนี่แหละ สร้างจิตใจให้สบาย ทำใจให้เป็นสุข ปราศจากความทุกข์ ทำใจให้ผ่องแผ้ว ทำใจให้บริสุทธิ์ ตรงนี้สิ ท่านช่วยตัวเอง ท่านได้เอง ท่านจะเกิดความสุขเอง มีความสนุกในการทำงานในครอบครัวของตน ท่านจะมีความสุข ท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทกันระหว่างสามีภรรยา แล้วลูกๆก็จะดีมีปัญญาทุกคน นี่แหละ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะแนวไว้อย่างนี้ เรามาสร้างบุญไว้ในใจด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แล้วท่านจะเรียบร้อยเอง ท่านจะเป็นผู้ดีเต็มขั้น มีกุศลส่งผลให้ท่านเป็นสุขในอนาคต เป็นการช่วยตัวเอง เป็นการพึ่งตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถโดยแท้ การมาสร้างบุญกุศลเช่นนี้ เพื่อต้องการมาฝึกให้อดทน ต้องการจะมาเพิ่มบารมีของตน สร้างกุศลไว้ในใจ แล้วกุศลจะได้ช่วยรับรองรวยทุกคน รับรองรวยน้ำใจ จิตใจรวยแล้วอย่างอื่นก็รวยตามมาทำอะไรก็งอกงาม ทำนาก็ได้ข้าว ค้าขายก็ได้กำไร รับราชการก็มีตำแหน่ง คนนั้นจะมีเงินไหลนองทองไหลมา นี่แหละทานเบื้องต้นที่ท่านเสียสละมา เป็นทานอันสำคัญที่ใครเสียสละได้ยาก ถ้าพ่อแม่เจริญวิปัสสนา รับรองว่าลูกจะเป็นคนดีมีปัญญาแน่ จะไม่ว่านอนสอนยาก ลูกจะไม่หัวดื้อหัวรั้นแต่ประการใด นี่แหละต้องสร้างบุญประเภทหนึ่งเอาไว้ในจิตใจ แล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานอย่างนี้ การปฏิบัติไม่ใช่มาเล่นกันนะ อย่าให้เวลาหมดไปโดยใช่เหตุ เป็นที่น่าเสียดายมาก การเจริญกรรมฐานแปลว่าการทำให้จิตเกาะอยู่ที่ความดี อย่าทิ้งงานในหน้าที่ตำแหน่งที่เขาตั้งไว้ รับผิดชอบตัวเองที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้อง นี่คือกรรมฐาน ทางสายเอกคือสติปัฏฐานสี่ นั่นก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กายจะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน จะพักผ่อนอันใดมีสติควบคุมจิตต้องกำหนดกายยืน กายนั่ง กายนอน กายที่จะเอนลงไป กำหนดแปลว่าตั้งสติ ความรู้ของชีวิต อันมีสติควบคุม ความรู้ได้แก่ตัวสัมปชัญญะ รู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ รู้ตัวว่าดำเนินวิถีชีวิตอย่างนี้ถูกต้องหรือไม่มีความเดือดร้อน หรือมีความสุข ทำไปแล้วจะเกิดความเจริญงอกงามในจิตใจของตนหรือไม่ จะรู้ได้จากการเจริญสติปัฏฐานสี่ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ต้องกำหนดทุกอิริยาบถ จะก้าวเยื่องซ้ายแลขวา ไปที่ไหนกำหนดตั้งสติไว้ มือจะหยิบจะคู้จะเหยียดก็ต้องตั้งสติไว้ให้เป็นปัจจุบัน เราจะได้มีสติปัญญาตรงนี้เป็นจุดของกรรมฐาน ประการต่อไปคือเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พอมีสติดีแล้วก็ดูเวทนาต่อไป เวทนามีสามอย่างคือสุขทุกข์อุเบกขา สุขนี่มันเจือปนด้วยความทุกข์ หาความสุขที่แน่นอนไม่ได้ ดีใจก็เป็นความสุข ชอบใจก็เป็นความสุข สนุกในการคิดสนุกในการทำก็เรียกว่าความสุข แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้กำหนดว่า สุขหนอ ดีใจหนอ ที่ลิ้นปี่ หายใจยาวๆ แล้วความสุขจะกลายเป็นความทุกข์ให้เรามองเห็นได้ง่ายดาย อย่าไปหลงความสุข เพราะถ้ามีความทุกข์แล้วจะแก้ไขปัญหาไม่ได้ จะต้องวางตัวเป็นกลาง มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตไว้เสมอ ทำอะไรจะได้ปลงตกท่านจะได้ไม่เสียใจตลอดกาลข้อนี้ นักปฏิบัติต้องกำหนดคือความเสียใจทุกข์ใจเกิดขึ้นแล้วก็กำหนดว่าเสียใจหนอเสียใจหนอ เดี๋ยวปัญญาจะออกมาบอกว่าแก้ได้ ควรจะต้องทำอย่างนี้แก้ความเสียใจอย่างนี้ อย่าฝากฝังความเสียใจเศร้าหมองใจไว้ต่อไปเลย ท่านจะไม่มีความสุขท่านจะมีแต่ความทุกข์มาให้ลูกหลาน จะหาความสำราญในชีวิตและครอบครัวไม่ได้ตรงนี้น่าจะต้องกำหนด ความสุขความทุกข์สุขกายสุขใจทุกกายทุกใจ ปวดเมื่อยทั่วสกลกายก็กำหนด ปวดหนอปวดหนอ ถ้านักปฏิบัติไม่กำหนดเวทนาก็แปลว่าไม่ได้อะไรติดตัวเลย ต้องกำหนดต้องเจริญความอดทน เป็นการศึกษาหาความรู้ในการปวดมันปวดรวดร้าวทั่วสกลกาย ก็กำหนด เพราะมันมีรูปให้เห็นเป็นสังขารปรุงแต่งจิตทำให้เกิดข้อคิดทำให้เกิดความปวดรวดร้าวทั่วสกลกาย ก็ตั้งอกตั้งใจกำหนดเสีย ตั้งสติกำหนดปวดหนอเมื่อยหนอเป็นต้น ทำให้เรารู้ความเมื่อยความปวดเพิ่มขึ้น ทำให้เราเกิดความอดทน ฝึกฝนจิตให้เข้มแข็งต่อเหตุการณ์ของชีวิตในปัจจุบัน ไม่ใช่พูดกันส่งเดชว่าหนอหนอแหนแหนไปดังที่โยมเข้าใจกัน ต้องกำหนดปวดหนอ กำหนดได้ไหม ถ้าได้พบของจริงกำหนดไม่ได้ปล่อยให้เลยไปก็จะพบของปลอม พอเมื่อยหน่อยก็เลิกแล้วไม่มีขันติความอดทนรับรองอีกหมื่นปีก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะไม่ได้ศึกษาความจริงของชีวิตแต่ประการใด ความจริงของชีวิตอยู่ที่ตรงนี้ ตั้งใจกำหนดไปมันมีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขกายสุขใจต้องกำหนดที่ลิ้นปี่ ปวดเมื่อยต้นคอปวดเมื่อยขาเอาจิตปักลงไปตั้งสติไว้ง่ายๆส่วนมากไม่อยากจะทำกันไม่อยากจะกำหนดกันแล้วมันจะได้ผลประการใด ไม่สุขไม่ทุกข์ใจมันลอย มันออกไปนอกประเด็นนี่เห็นคนเป็นสองคนไปเลย ใจลอยใจเม่อมองแล้วขาดสติ ผู้ปฏิบัติก็ต้องกำหนดว่ารู้หนอรู้หนอที่ลิ้นปี่ ตั้งสติอารมณ์กำหนดให้ดีจึงจะได้รู้จริงรู้สิ่งที่มีประโยชน์สิ่งที่มีโทษก็ตัดมันออกไป ให้มันดับลงไป เอาความดีมายัดเยียดไว้ในจิตใจ มันก็เป็นกุศล ได้ผลงานในภาคปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง อุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ต้องตั้งสติไว้ทุกอิริยาบถเป็นการกำหนดจิตให้มีสติทุกอิริยาบถอย่างนี้เป็นต้น ประการต่อไปคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตเป็นธรรมชาติต้องคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไว้ได้เป็นเวลานานๆ เหมือนเทปบันทึกเสียงไม่มีตัวตนให้คลำให้รูป มันบอกกันยากในเรื่องจิต เราต้องตั้งสติ จิตเกิดที่ไหน จิตก็เกิดที่อายตนะธาตุอินทรีย์ พูดเป็นภาษาไทยให้ง่ายเข้า ตาเห็นรูปเกิดจิตที่ตา หูได้ยินเสียงเกิดจิตที่หู จมูกได้กลิ่นเกิดจิตที่จมูก ลิ้นรับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเกิดจิตที่ลิ้นในปากที่รับรสอาหารนั้น เราจะเห็นชัดว่ากายร้อนหนาวอ่อนแข็ง นั่งลงไปต้องกำหนด มันอยู่ที่กายและจิตเป็นธรรมชาติอย่างนี้ คลำไม่ได้ไม่มีตัวตนแต่ประการใด มันเป็นนามที่เราจะต้องตั้งสติให้เป็นนามธรรม ในเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะดี ร่วมกับจิตแล้วเรียกว่านามธรรม มีกิจกรรมดีเพิ่มขึ้น รูปก็คงเป็นรูป ผันแปรกลับกลอกหลอกลวงได้ สีแดงกลายเป็นสีดำ มันก็เป็นกิจกรรมของชีวิตเช่นเดียวกัน จะต้องตั้งสติสำรวมทางตา ไปไหนอย่าเหลียวหน้าเหลียวหลัง เหมือนลิงข้างบางชะนี จะต้องกำหนด จะต้องตั้งสติทุกอิริยาบถ นักปฏิบัติธรรมะจะได้ผลไม่ใช่ไปคุยกันในเรื่องนอกประเด็น จะไร้ประโยชน์ในการปฏิบัติ จิตฟุ้งซ่าน จิตมีนิวรณ์ มีถีนมิทะเข้าครอบงำทำอย่างไร ก็กำหนดรู้หนอรู้หนอที่ลิ้นปี่ บางคนง่วง ก็กำหนดว่าง่วงหนอง่วงหนอ กำหนด10 ครั้งหรือ20 ครั้ง จนถึง50 ครั้งก็ได้ เดี๋ยวก็หายในสิ่งที่เป็นนั้นๆแน่ มันจะไม่ง่วงต่อไป นอกจากเราจะไม่อดทน จะเลิกล้มมันเสียก่อน ถ้าเลิกล้มไปแล้วไม่ได้อะไรนะ เสียเวลามีค่า มาปฏิบัติธรรมะแล้วไม่เกิดผลดีแต่ประการใด ข้อนี้เป็นข้อสำคัญต้องกำหนด นักปฏิบัติธรรมะที่ดี แต่คุยกันนั้น ดีแต่พูดไปนั่งจับกลุ่มคุยกัน ขอบิณฑบาตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ต่างคนต่างคว้าเอาเลยนะ ถ้าชอบแต่คุยกันก็ได้แต่บาปกรรมเท่านั้นแหละ ได้แต่อารมณ์ไม่ดีเอามาไว้ในจิตใจของตน จะฟุ้งซ่านเหลือดี เอาดีไม่ได้ มันอยู่ตรงนี้อีกประการหนึ่ง อย่าไปคุยกัน อย่าไปเท้าความหลังกัน ไม่สมควร อดีตอย่ามารื้อฟื้น เรื่องของคนอื่นอย่านำมาคิด กิจที่ชอบทำเอาปัจจุบันเท่านั้น อนาคตอย่าจับให้มั่นคั้นให้ตาย จะผิดหวังเสียใจตลอดชีวิต นักปฏิบัติธรรมต้องใส่ใจข้อนี้ ขอให้เชื่อหลักที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนทางสายเอกนี้ไว้ ทำให้เรามีความคิดทำให้เราเกิดปัญญา ทำให้เรารู้การแก้ปัญหาให้รู้ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแล้วดับวูบลงไปข้อนี้เป็นข้อสำคัญเช่นกัน จิตมันจะคอยเที่ยวออกไปก็คิดหนอกำหนดไว้ จิตมันไปฟุ้งซ่านที่ไหนก็กำหนดที่ลิ้นปี่ เพราะไม่มีสติสัมปชัญญะควบคุมจิตจิตจึงได้เสเพออกไปเป็นลมพัดลมเพ แล้วปีศาจสิงในจิตใจก็มีหลายเป็นอบายมุขอบายภูมิ จิตทุกคนชอบโกรธชอบเกลียดชอบอยากได้ จิตชอบมีโมหะไม่อยากขึ้นกับใคร ไม่ต้องการฟังใครต้องการตัวเป็นใหญ่ต้องการตัวเป็นคนดีเท่านั้นเองไม่ยอมช่วยใครและไม่ยอมอยากฟังเรื่องของใครอย่างนี้เรียกว่าโมหะความหลงเกิดขึ้นในตัวตนบุคคลใดบุคคลนั้นไร้ความหมายเลย ไม่มีความหมายอันใดหมดราคาคน คนที่มีราคานั้นเขาก็ตีค่าเขาได้ด้วยเวลามีประโยชน์เวลามีประโยชน์มากที่สุดในชีวิต อย่าให้เวลาเสียออกไปไม่มีอะไรเหลืออยู่ในจิตใจข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญเช่นกัน ต่อไปคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นักปฏิบัติธรรมะต้องท่องให้ได้มี4ข้อเรียกว่าทางสายเอก เดินทางโดยสายเอก ทำงานธุรกิจได้ทุกประการ จะทำนาก็ดีทำสวนก็ดีได้ทุกสาขา ขอให้สติ มีสัมปชัญญะรู้เหตุการณ์ ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันของตน ถึงจะเป็นการสร้างกุศลได้ถูกต้อง คนที่เจริญกรรมฐานมั่นคง ไม่เป็นคนจนนะ รับรองไม่จนแต้ม มีเงินไม่ขาดกระเป๋า คนที่จนจิตจนใจจนสติปัญญาไม่เจริญกรรมฐานเงินขาดกระเป๋าทุกวัน และล้มละลายไปในที่สุด ขอฝากญาติโยมไว้ให้คิดกันในวันนี้ เสียใจก็กำหนดให้หายเสียใจเสีย อย่าปล่อยความเสียใจตกค้างไว้ในจิตใจ ทำให้เสียเวลาตลอดกาล เมื่อตายตอนนั้นไปนรกไม่ได้ไปสวรรค์จะบอกให้ ตายด้วยอำนาจโทสะก็ไปนรกไปอสุรกาย ตายด้วยอำนาจโลภะอยากได้เขาข้างเดียวเสียไม่เอาด้วยตายไปเป็นเปรต ปากเท่ารูเข็มเปรตต้องไปขอทานเขากิน นี่อำนาจโลภะอยากได้เป็นเปรตตายจากเปรตมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนขอทานและต้องหาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้า ต้องเร่ร่อนเหมือนนกขมิ้นเหลืองอ่อนเกิดมาเป็นลูกขอทานอีก ไม่มีทางประกอบอาชีพการงานให้ร่ำรวยกับเขาได้ บางคนก็หาที่พึ่งไม่ได้เลย สำคัญอยู่ที่การกำหนด การเจริญกรรมฐานขอให้ญาติโยมกำหนดจิต นัตถิสันติปรังสุขัง สุขยิ่งกว่าความสงบไม่มีแล้ว อย่าไปวุ่นวายกัน และใครว่าอะไรก็นิ่ง อย่าไปโต้ตอบ อย่าไปประกอบกรรมร้าย จงสร้างแต่กรรมดีให้มีปัญญา ยิ้มแย้มแจ่มใสต่อกัน ด้วยจิตใจเบิกบานด้วยน้ำใสใจจริง ทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยความจริงในจิตใจ คือกรรมฐานบ้านยังสกปรก จิตใจยังลามก อยู่ยังไม่สะอาด จิตใจไม่ปราศจากมลทิน จิตมีแต่เศร้าหมองใจและเศร้าใจ ไหนเลยจะไปสวรรค์ได้ มันอยู่ที่คุณธรรม อยู่ที่คุณสมบัติตรงนี้ ไม่ใช่อยู่อย่างอื่น อย่าไปเข้าใจผิดนะ การเดินจงกรม ขอบอกครูอาจารย์ไว้ด้วย เดินให้มีระเบียบ ยืนหนอ5 ครั้ง ยืนอย่างไร ยืนตั้งสติไว้ที่ศีรษะกระหม่อม ตรงกระหม่อมอ่อนลงไป เอาสติตามจิตให้ท่าน อย่าไปหลง ถึงสะดือแล้วหายใจยาวๆ หนอลงไป นี่ได้จังหวะ มันได้จังหวะ มันถึงจะมีระเบียบเหมือนเขียนหนังสือ ตัวต้องมีจังหวะ มีการเว้นวรรค จึงจะมีสติปัญญาของตนเอง ยืนถึงสะดือ หยุดถอนหายใจหนอ ถึงปลายเท้า ตั้งสติตามจิต ไม่ใช่ว่าแต่ปาก ต้องเอาจิตเข้าว่า เอาจิตกำหนด ไม่อย่างนั้น7 วันก็ไม่ได้ผล จะเป็นใครก็ตามที่สอนได้ผล จะรู้ผลงานว่าขยัน คนนั้นจะไม่เกียจคร้านแต่ประการใด งานมีไม่พัก เป็นคนรวยนะ คนจนนี้ขี้เกียจ ไม่อยากทำอะไร ไปคว้าอะไรมาก็เลิก เป็นคนจับจด เป็นคนหมดอะไรตายอยาก แล้วมันจะรวยได้อย่างไร ยืนหนอถึงปลายเท้า สำรวมจากปลายเท้าขึ้นมา ยืนขึ้นมาถึงสะดือ จุดศูนย์กลางของปัญญา หายใจยาแล้วหนอ พอดีถึงกระหม่อมแล้วก็สรุปรวบจากกระหม่อมลงไปปลายเท้า เช่นเดียวกันทำได้แล้วก็ลืมตา ตอนท่ายืนหนอนี้ หมายความว่าท่านต้องหลับตาดูมโนภาพ ดูร่างกายสังขาร ท่านยืนแบบไหน เอามือไพล่หลังกดที่กระเบนเหน็บ หลังท่านจะไม่งอแล้วก็ไม่ทำให้ปอดเสื่อม อย่าเอามือไพล่ไปข้างหน้ามากๆ จะทำให้ปอดเสื่อม เดินจงกรมเป็นชั่วโมง ปอดจะขยายไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ห้ามหรอก แต่บอกให้ฟัง ถ้าเป็นโรคปอด โรคหืดหอบ โรคไซนัส จะหายใจไม่ออก และปอดไม่ขยาย ขอฝากเอาไว้ พอยืนหนอ5 ครั้งแล้ว ลืมตาดูปลายเท้า ขวาขยับขึ้นมาหน่อย ย่างหนอ อย่าเอาตาไปมองบนยอดไม้ อย่าหลับตาเดินจงกรมไม่ได้ผล อย่ามาว่าอาตมาไม่ได้ว่าสอนไม่ได้ผล เพราะโยมทำไม่ได้ผลที่สอนให้ไม่เอา ไปเอาของใครมาก็ไม่รู้ ขวาย่างหนอเหมือนอย่างเดินธรรมดาไม่ใช่ยกขาเหมือนโขนเล่นเป็นละครไปได้แถมเอาเท้ามาต่อกันอีกบางคนขวาเป็นพุทธเท้าเป็นโท เหยียบพุทโธลงไปที่เท้าไปประนามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ที่เท้า มันเป็นบาปนะอย่าทำเลย อาตมาทำมาตั้ง10 กว่าปีแล้วรู้ว่าบาป เลยก็กำหนดขวาสติระลึกก่อนย่าง คือตัวสัมปชัญญะลงหนอพอดีซ้ายมันก็ยกขึ้นไปนิดเดียวแล้วก็ย่างออกไป ครูบาอาจารย์สอนให้ถูกนะ สอนให้ได้จังหวะไม่ใช่ต่างคนต่างทำเอาตามเรื่องตามราวแล้วอยู่ในห้องไม่ออกมาจะไม่ได้ผล เดินจงกรมอย่างดีให้1 ชั่วโมงนั่ง1 ชั่วโมงได้ผลทุกวันไม่หัดไปก็ปฏิบัติแค่อย่างละ30 นาทีไปก่อนเดิน30 นาทีนั่ง30 นาทีเป็น1 ชั่วโมง ต่อไปก็เดิน1 ชั่วโมง นั่งให้ได้1 ชั่วโมงได้ผลแน่ๆต้องสู้สิอดทนไว้ สร้างบารมีต้องเอาอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้ายอมตายบนหญ้ากุสะเลือดเนื้อจะเหือดแห้งเป็นอย่างไรข้าพเจ้ายอมตาย ได้ผลมาอย่างนี้ ขอฝากท่านสาธุชนไว้ด้วย ขณะที่เดินจงกรมมีเวทนาหยุดเดินอย่าเดินต่อ กำหนดเวทนาให้ได้ก่อนรู้ศึกษาเวทนาได้ก็เดินจงกรมต่อไป เดินจงกรมต่อไปเกิดความคิดจิตออกนอกประเด็นไปก็หยุดกำหนดคิดหนอให้ได้ก่อน พอกำหนดคิดได้ก็เดินต่อไป ปวดต้นคอก็หงายคอขึ้นมา ปวดหนอปวดหนอหยุด ทำทีละอย่าง อย่าทำหลายอย่างผสมประสานกัน จะไม่ได้ผล เดินเสร็จแล้วก็มาย่อตัวนั่งสมาธิตามระเบียบอย่าไปทำงานอื่นนะ ค่อยๆเดินจงกรมแล้วไปพักก่อน แล้วจึงมานั่งก็ไม่ได้ผลเพราะไม่ติดต่อกัน จงปฏิบัติให้ติดต่อกัน คือเดินแล้วต้องนั่งเลยหายใจยาวๆมือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง90 องศา แล้วหายใจยาวๆหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวเพราะคนที่มีทิฏฐิหายใจสั้นนะ คนที่โมโหร้ายหายใจสั้นหุนหันพลันแล่นไม่ดีเลย หายใจช้าๆไว้ คือหายใจเข้ายาวหายใจออกยาว หายใจเข้าท้องพองหายใจออกท้องยุบ เราก็บอกพองเสียส่วนหนึ่งหนอเสีย3 ส่วน ได้ผลยุบแล้วหนอยาวๆ บางคนพองยังไม่ทันหนอมันก็ยุบแล้วยุบยังไม่ทันหนอมันก็พองขึ้นมาอีกแล้ว เอาปากว่าไม่ได้นะ ต้องเอาจิตว่า โดยมีสติควบคุมที่จิต จะคล่องแคล่วว่องไวทีเดียวทำอะไรก็มีระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้นี่แหละ เหตุผลในการเดินจงกรมและการนั่งสมาธิ ขณะนั่งเกิดเวทนา หยุดพองยุบ ปวดหนอเอามาใช้ก่อน ศึกษาแต่ละข้อแต่ละข้อไป พอปวดหายแล้วกำหนดพองหนอยุบหนอต่อไป กำหนดพองหนอยุบหนอ ถ้าเกิดมีถีนมิทะง่วงเหงาหาวนอนเข้าครอบงำก็กำหนด ง่วงหนอ ซึมก็กำหนดซึมหนอ ซึมหนอ บัดนี้เราซึมแล้ว ปัญญาจะได้เกิดเรียนแต่ละอย่างอย่างไป ครูมาสอนทุกวิชา อารมณ์ต่างๆเป็นครู เวทนาเป็นครู คิดมากก็เป็นครู ต้องเรียนจบครบครูทุกประการ เสียใจก็เป็นครู ดีใจก็เป็นครูมาสอน ต้องเรียนให้ได้ ตัวปฏิบัติเป็นการเรียน เรียนให้รู้ดูให้เห็นเป็นพยานหลักฐาน จากการทำกรรมฐานอย่างนี้ และขอร้องอย่าคุยกัน เดินไปห้องน้ำก็เดินจงกรมไปเพื่อไม่ให้เสียเวลา เดินไปอาบน้ำก็เดินจงกรม เดินไปที่ลานสวดมนต์ก็เดินจงกรมไป กราบพระเรียบร้อยก็เดินจงกรมกลับห้องพัก เท่าที่สังเกตมาไม่มีใครทำตามเลย นักปฏิบัติธรรมะจะเป็นพระสงฆ์องค์เณรหรือเป็นฆราวาสต้องทำตามนี้ ถ้าไม่ได้อย่างนี้อาตมาถือว่าไม่ได้ผล ทำเป็นบาปเปล่าๆ ทำกรรมฐานก็ต้องสำรวมจิตสงบ เรียกว่าสมณะ ทำอะไรก็สงบกายสงบวาจา สงบใจเป็นสมาธิภาวนา การพูดจาพาทีก็เป็นภาษิตที่น่าฟัง และจิตใจมั่นต่อคุณพระศรีรัตนตรัย ที่โยมรับกรรมฐานแล้วจำเป็นต้องสวดพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เนื่องจากอะไร เพื่อต้องการให้โยมมีคุณประโยชน์ในตน เอาพระพุทธเจ้ามาประทับอยู่ในใจ เอาพระธรรมเจ้ามาเป็นตัวปฏิบัติ เอาพระสงฆ์เจ้ามาเป็นผลงานของชีวิต ประกอบกิจสมปรารถนา โปรดตัดปริโภทกังวล จะเดินไปห้องพัก เดินไปทางไหน อย่าไปเดินเร็ว เดินช้าๆ ช้าเพื่อไว เสียเพื่อได้ มันจะได้เพิ่มกำลังขึ้น เพิ่มบารมีขึ้น เดินมาจากอาบน้ำก็กำหนด เหลียวซ้ายแลขวาก็กำหนด กำหนดทุกอิริยาบถรับรอง 7 วันโยมได้ผลแน่ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ